คุณผู้ชมมาพูดกันอีกกับหนึ่งเหตุการณ์นะคะ ที่ทำเอาแฟนๆของพี่ตั้มวราวุธตกอกตกใจกันไปตามๆกันสำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นขี่รถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถยนต์
ครับ เออ
จนทำให้ปากฉีกถึงจมูก ตอนนั้นพี่ตั้มจมูกหักคือถ้าใครได้ติดตามโซเชียลเนี่ยจะเห็นว่าทางด้านของพี่ตั้มเจ็บหนักเหมือนกันนะคะ ล่าสุดคุณผู้ชมคะผ่านมาแล้ว 3 อาทิตย์พี่ตั้มมีการออกงานได้แล้วนะแล้วก็มีการมาอัปเดตอาการด้วย บอกว่าตอนนี้เนี่ยจริง ๆ ดีขึ้น 70% แล้วโอ้โหดูสภาพตอนที่
โอ้
ใช่แล้วหลังจากนี้
ตอนนั้นเย็บหลายเข็มเลยนะ
ใช่ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำการรักษาจากคุณหมอฝีมือดีเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ของดีที่พกมาไว้ด้วยเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ผมประโคมทุกอย่างที่จะให้ได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะพี่ ก็เลยมีการไปฉีดสเต็มเซลล์ด้วย แล้วก็ไปหาหมอฟันเพราะฟันหน้าผมอะหายไปเลย3ซี่ ก็ตอนนี้ต้องไปใส่วีเนียร์ชั่วคราวเพราะว่าใส่วีเนียร์ปกติไม่ได้เพราะเรายังอ้าปากทำแบบมันไม่ได้ ก็เลยต้องใส่ชั่วคราว ซึ่งก็กลืนลงท้องไปหลายอันแล้ว เพราะมันหลุดง่ายมันวัสดุที่หลุดง่ายอยู่ครับผม ซึ่งตรงนี้มันยังไม่สมบูรณ์แล้วแผลข้างในจมูกตอนนี้ครับ จมูกถ้าโดนเยอะๆก็ยังเจ็บอยู่เพราะว่าดั้งเราหัก เนาะแล้วก็แผลที่ฉีกเนี่ย พอมันฉีกเป็นแบบนี้เลยพี่ คือมันฉีกแบบเห็นฟันเลยอะมันฉีกแยกไปถึงจมูกเลย ดังนั้นตอนนี้เวลาเย็บกลับมาครับ มันตึงอยู่ อ๋อผมให้พ่อผมยื่นโนติสเพราะว่าเขาไม่ได้มีการติดต่อมาเลย ก็บอกว่าช่วยติดต่อมาหน่อย เราจะได้รู้ว่าโอเคยังไงกันเราจะเคลียร์กันตรงไหนยังไงให้จบ3 เดือน จริงๆ3 เดือน แต่นี่3 วีผมทำงานแล้ว
ใช่เพราะว่ามีคนบอกว่าจริงๆแล้วคุณหมอเขาให้พัก
ครับ ใช่ครับ พักไม่ได้เนาะเพราะว่าธนาคารที่เราผ่อนบ้านเขาไม่พักกับเราไง พี่นึกออกไหมเราพักไม่ได้ โอ้ยคุณลูกค้าครับ เนี่ยครับ คุณลูกค้าดูจากคลิปนี้ ผมเหมือนคนฉีดฟิลเลอร์แค่นั้นเอง ปากจะเจอแล้ว อยากฟังเพลงอะไรดี
ขอหนึ่งบทเพลง
เลิกกักแล้วรักกอดหน้าเต็ง